เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Ekko Jungle ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็ตัวของ Ekko เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าแอบโกงอยู่นะ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถใช้ไต่แรงได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยนะ ก็ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผมถ้าชื่นชอบกันนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ มาครับผมตอนนี้เลเวล3แล้วแต่ไปแวะเลนกลางสักหน่อยนะ airdrop เกิดมันมีคนหิว airdrop นะเนี่ยเบิร์มาละ ฟึบแต่ว่าเสียแฟดไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมแค่กิ้งเข้ามาจะมาฟาดเท่านั้นครับผมปา skill 1ไปขอตีโพะหนึ่งโอเคแต่ passive ไม่แตกครับแต่ใช้วาน่านี่มาผมต้องแฟดออกไปนะผมฝืนเล่นเกินครับช็อตนี้ ครับเลนบนโดนหนักมากเลยนะเป็นเลโอน่านะฝั่งเราเป็นทวิตกับตัวของยูมิน่าจะเข้า creep ไม่ได้นะเดินเข้า creep ไปก็คือโดนเลโอน่าเกี่ยวอย่างเดียวเลยเพราะนั้นต้องรอ gank ครับผมปารูมไปครับ ปึ๊บแล้วคอกิกด skill 2ไปได้นะตัวชัยวาน่า gank ทางด้านเลนล่างแตกไปครับตัวของทีโมกันเลนให้เพื่อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปฟาร์มของเราต่อนะตอนนี้ต้องพยายามค่อยๆเล่นไปครับผมเพราะว่าทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบนะอ้าวแล้วตัวของเซตก็โดนตัวของเอโซไปด้วยนะแต่ว่าแลก kill กันไป 1-1 เนาะโอเคครับโดนทุกเลนเลยฝั่งเราตอนนี้นะครับลงล่างนะบนโดนครับต้องรีบไปรับตัวของยูมิก่อนนะโอเคตัวของชัยวาน่าเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าจะตายนะต้องรีบไปดักหน้าตรงนี้นะไปไหนแล้ววะอยู่ในย่างนี้เปล่าปาโดนไหมโอเคแล้วอยู่จริงครับผมนี่ตีไปโอเคตุยโลกโตครับแต่ว่ายังไม่ตายนะตัวของเอโซจะมาต้องรีบฆ่าครับโอเคพยายามจะทำอะไร แล้วโอ้โหพ่นใหญ่พ่นใหญ่ไม่ไงแต่ว่าเรามีโล่นะแต่เราต้องถอยก่อนนะเรามีแค่2คนนะฝั่งตรงข้ามมาก็ถึง3ตัวนะไม่น่าไหวครับผมแล้วมังกรกำลังจะเกิดแล้วด้วยนะช็อตนี้ยังไงครับผมแต่ตัวของเซตเก็บตัวของเอทอกทางด้านล่างไปได้นะแล้วตัวของมังกรเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเดินมา1ตัวครับเป็นตัวของเอโซบองไม่เห็นเราแต่แรกนะแต่กดเม็ดกระเด้งมาตรงนี้เฉยอีกทีเดียวเท่านั้นแล้วเขากด skill 2รอดไปได้นะทะลุกำแพงนะเสียดายจัดเลยครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามามังกรต่อแล้วกันเนาะโอเคครับมังกรน้ำแข็งตัวนี้นะโอ้โหแล้วคอกี่มาพร้อมกับแพ็กเกจนะต้องระวังอย่าให้ตัวของเรโอน่าจับแล้วเขาแฟดมาเลยผมต้องพยายามเอาตัวของมังกรให้ได้ครับแล้วก็โดดเหยียบมานะสวยครับได้มังกรจังหวะนี้โอเคแล้วก็ได้ตัวของชัยวาน่าไปหนึ่งครับผมโอเคแล้วเพื่อนเรายังเล่นต่อได้นะตัวของชัยวาน่ายังไงตัวคอกิปึ๊บ แฟดขึ้นไปครับผมเรโอน่าข้างบนจะตายแล้วยังไงได้ไหมพวกโอเคแล้วตัวเซตเก็บได้สวยงามมากๆนะช็อตนี้ได้มังกรครับเดี๋ยวรีบ warp กลับบ้านไปเอา Rift ต่อ โอเคครับผมตัวของรีฟมิมิกนะครับผมปะโอเคแล้วตัวของชัยวนาเห็นแล้วรอบนี้ชัยวนามี ulti นะเราทำไงดีถอยออกมาก่อนดีกว่าต้องดูจังหวะให้ดีๆถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเดินเข้ามาช้อนไซวาน่าเนี่ยเราจะลำบากเอานะครับผมเพราะว่าตัวของเซตยังไม่เดินมาเลยแต่ตัวของเอโซเดินมาแล้วครับแล้วตัวของมิมิกเริ่มกิ้งแล้วโอเคแล้วตัวของเอโซมาพ่นโอ้โหมังกร2ตัวมาแบบนี้แต่ว่าตัวของชัยวาน่าครับแย่งเอริไปได้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเก็บตัวของชัยวาน่าไปได้นะนี่ชัยวาน่าเป็น fighter นะผมตียับนะครับผมโอเคตัวของเอโซมาขอฟาดหน่อยขอฟาดหนึ่งทีแล้วกดแฟดไปครับแต่ว่าโดน skill หนึ่งของผม slow ครับโอ้โหแล้ว ulti สวยมากครับผมต้อง ulti หลบถอยออกมาไม่งั้นเดี๋ยวโดน stun ยาวนะโอเคเราแลกได้2ตัวนะก็ถือว่าสวยอยู่แต่ว่าเราโดนแย่งตัวของมิมิกไปนะครับ และเรานะครับเสียป้อมบนไปเป็นที่ร้อยตัวของทวิตยืนไม่ไหวครับเราต้องเอาป้อมล่างคืนนะช่วยกับตัวของทีโม่นะแต่ทีโม่ก็เลือดเหลือกระจึงเดียวเหมือนกันโอเคปา skill หนึ่งเคลียร์ creep ไปครับ มาอีกแค่300เท่านั้นอ่ะอีกแค่200อีกแค่ทีเดียวโอเคครับผมแลกป้อมคืนไปได้ถึงแม้จะไม่ใช่ first turret ก็ตามแล้วทางด้านเลนกลางโดนดันต่ออีก โอเคต้องรีบไปช่วยข้างบนนะเหมือนเยาวชนทางด้านเลนบนจะมีปัญหานะกด Rift ขึ้นมาแล้วนะจังหวะนี้โอเคแต่ฝั่งตรงข้ามมีเยอะมากๆแต่เราขอตี buff ฟ้าของเราก่อนละกันและเหมือนคอกีจะเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคพยายามจะช่วยเบิร์ดขอบคุณมากนะที่ช่วยเบิร์ดมาครับผมนี่ฟาดไปหนึ่งทีตัวของยูมิ ulti ล็อกขาตัวของเรียวหน้าไปครับแล้วผมโดนตัวของเอโซดูตายเฉยเลยโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ขยับไม่ได้เลยนะโอ้แรงเกินและเลนกลางครับเหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้วนะไม่มีจังหวะให้เราพักหายใจกันบ้างเลยนะตัวของเอโซตัวของเซตเบิร์ดไม่ตายครับปารูมดักไปตรงนี้กด skill 2แฟดไปครับผมแล้วกดตัวทองแบบนี้ไม่น่ารอดนะโอเคโอ้โหแล้วเขามีโล่อีกเคตีติด passive ตายไปครับแล้วมังกรน้ำเกิดพอดีเจอตัวของคอกิมาอยู่ตรงนี้อีก โอเคครับตีไม่กระเด้งลงมาไหมยังไงยังไงเขายังไม่ถอยครับยังไม่ถอยแล้วก็ดูเชิงก่อนนะโอเคชัยวาน่าโผล่มาทางนี้ครับเปิดมังกรเลยครับผมแล้วเจอตัวของเรโอน่าอีกแล้วฝั่งตรงข้ามมากันเยอะเกินมากันเยอะไปไหนก่อนเนี่ยฮัลโหลหัวไหล่กด ulti ครับผมย้อนเวลากลับไปได้แต่โดนตัวของเรโอน่า stun โดนตัวของชัยวาน่าเก็บ kill ไปนะไม่มีเพื่อนคนไหนมาเลยครับผมมีแค่ผมกับตัวของยูมิ2คนและยูมิโดนไล่แล้วน่ะเสียมังกรน้ำไปครับเนื่องจากไม่มีเพื่อนมาช่วยเมื่อกี้นะโดนลุมแบบโดนโถมซีซีหนักมากๆนะและเลนบนครับเฮ้ยเลนล่างครับบวกกันอีกแล้วโอเคมาปาดักไปครับผมแล้ว stun นะผม2ตัวสวยมากนะตัวของชัยวาน่าไม่ตายเลือดเหลือกระจึงหนึ่งโอเคมีตัวของเอช็ออีกหนึ่งตัวครับผมช่วยตีครับช่วยตีหน่อยเพื่อนโอเคกดแล้ว2ชีวิตมายังไงจะไปไหนมานี่น่าจะไหวอยู่ครับผมตัวของเอช็อโดนทุบหน้าหงายไปเลยนะเมื่อกี้ชัยวาน่าก็ควรตายนะแต่ว่า damage ไม่พอผมไม่กล้าฝืนนะครับโอเคมีปูตรงนี้ครับเก็บปูตรงนี้ก่อนโซนเอาไว้นะ โอเคขโมย buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็ตัวของเซตดันล่างอยู่ครับทางด้านเลนกลางนะเป็นตัวของเอโซกับทีโมเราไปปิดหลังได้แต่ว่าเจอตัวของเรียวน่าดักอยู่โอเคแต่ว่าตัวของยูบีจะปา skill ลัดไปได้นะครับผมมาตัวของเรียวน่านะยังไงยังไงฟาดครับผมธงแท้งอะไรไม่กลัวเพราะเรามี ulti ครับผมย้อนกลับมาได้นะ shutdown ได้นะตัวของ support ถูก shutdown นะ oh my god บารอนนาชอนะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะ ในตานี้โอเค เปิดเลยครับผมแล้วดูตัวของทวิตจะช่วยตีไหมโอเค ตัวของทวิตช่วยตีอยู่ครับ เรารีบเปิดมังกรนะเอ้ารีบเปิดบารอนนะ แต่ว่าตัวของชัยวาน่ามาโอเค ไม่น่าจะเปิดได้ครับเพราะงั้นเราก็ต้องถอยก่อนนะ และจังหวะนี้ครับตัวของเอช็อกนะครับผมอยู่คนเดียวแบบนี้ของัดหน่อยนะ แต่งัดกับ creep ไปแล้วนะเมื่อกี้ skill ไม่ถึงนะมันก็เลยไปทุบ creep ครับโอเค เจอตัวของชัยวาน่าอยู่ตรงนี้ครับผมเจอใครใส่หมดครับ ไม่ต้องกลัวครับมากับยูมินะ ตัดทุกอย่างที่ทำได้ครับผมตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามให้หมดนะโอเค แล้วฝั่งตรงข้ามไม่มาแล้วนะ เราต้องพยายามแบบว่าเล่นข่มๆเข้าไว้นะ แล้วตัวของเอโซมาอีกหนึ่งครับผมแล้วฟาดไม่ถึงครับ แต่ว่าล่อแฟดไปได้ครับผมด้วยความที่แบบว่าเราเล่นแบบ ห้าวๆเลยนะ โอเคครับผมตรวจพบ jungle ฝั่งตรงข้ามนะ เดินลึกมาครับผมตอนนี้ damage เราเยอะมากนะ บวกกับตัวของยูมิเกาะด้วยเนี่ยทำให้เราแบบว่าเล่นห้าวได้นะ จะหนีไปไหนฟาดใครก็ได้จังหวะนี้ครับผมตัวของเอช็อกโดนเข้าไปตัวของชัยวาน่าโดนเข้าไปครึ่งหลอดตัวของทวิตตามมาสวยมากแต่ตัวของยูมิเก็บ kill ไปได้ครับผมแล้วก็ตัวของทวิสนะครับผมช็อตนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามตายถึง 3 ตัวนะ จังหวะนี้ต้องเอาบารอนให้ได้จริงๆแล้วนะถ้าไม่ได้บารอนนี่ก็คือหยาบนะเพราะทางด้านเลนบนน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ โอเค ได้บารอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะฝั่งตรงข้ามอยู่เลนบนกันหมดนะ เพราะฉะนั้นเรานะครับผม buff ฟ้าเกิดพอดีแต่ว่าเราขอกดเท็กซ์เทคขึ้นไปทางด้านเลนบนดีกว่า เพราะว่ามีตัวของมังกรดินอยู่นะ ก็นี่จะเป็นมังกรตัวที่3นะครับผมแต่ว่าเราพลาดตัวหนึ่งไปนะ เพราะว่าไปพลาดโดนฝั่งตรงข้ามเขาดักจับนะครับผมโอเคครับผมมังกรดินตกเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะและเรียวหน้าพยายามจันติมาขัดเรานะ แต่ว่าเอา buff แดงด้วยนะครับผมจังหวะนี้มีอะไรเอาให้หมดครับผมโอ้โหแล้วฟาด buff แดงมาเมื่อกี้เลือดหายไปเป็นข้อนะแล้วเอท็อกจะมาไหมน่าจะไม่มางั้นเราถอยก่อนดีกว่านะครับไปครับผมเฮกเทคเรานะ ตัวของทวิตขี่อยู่ครับ จังหวะนี้คือแบบว่ายูมิอยู่กับเราไม่ปล่อยไปไหนเลยนะ ก็ดีเหมือนกันครับมียูมิแบบว่าคอยเกาะอยู่ตลอดนะทำให้เราแบบว่าเล่นฮาวได้ไม่ยีไงแล้วตัวแตกไปครับตัวของชัยวาน่าโดนฟาดเร็วน่าจะตายครับผมโอเคเรายังมี ulti อยู่เราจะเล่นฮาวได้อีกหนึ่ง step นะครับผมให้ตัวของทีเฮกเข้าไปข้างในบ้านครับใครเดินหลุดเข้ามานะฟาดให้หมดครับผมแล้วตัวของเอท็อกนะครับผมไม่โดนทีที่3แต่ว่าตัวของคอกี่โดนเราฟาดตัวแตกไปเลยนะโอเคมาป้อมนี้ต้องได้แล้วหรือเปล่าฟาดไปครับผมโอเคแล้วตัวของเอโซพยายามจะกันอยู่ครับมีหลุมดำนะแต่ว่าน่าจะกันได้เดี๋ยวเรากลับไปทางป้อมล่างนะครับผมเลือดเหลือแค่นี้เรากิ้งฟาดคนเดียวก็ได้นะตี2ทีเท่านั้นครับผมดูซิมี buff ฟ้าอยู่หรือเปล่าถ้ามี buff ฟ้าก็เอานะแล้วมีด้วยนะโอเคสวยครับผม จังหวะนี้ครับเดินล่าไปเลยนะมีใครเดินหลุดมาดีเราเก็บหมดนะผมว่า one shot ผมน่าจะเก็บได้ทุกตัวนะ แต่ว่าตัวของมังกรก็ใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปเอาตัวของมังกรดีกว่าก็เนี่ยเป็นตัวของ Elder Dragon นะครับผมถ้าได้มาก็คือเราจะยิ่งแบบว่า one shot ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้ซะแล้วนะครับผมยังไม่ทันได้ Elder เลยนะ โอเคฝั่งตรงข้ามน่าจะคิดว่าสู้ไม่ไหวแล้วนะโอเค คือเอโคเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แรงจริงๆนะนี่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นนะนี่ก็ลองมาแบบ soft ๆดูก่อน โอเคครับผม MVP ไปเลยนะตานี้ต้นเกมอาจจะดู ยับยับหน่อยนะแต่พอเริ่มเข้ากลางเกมไปเริ่มมีของก็คือเริ่มเล่นได้นะสำหรับ Ekko นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ damage 27,000เลยนะก็เห็นได้ว่าตัวของ Ekko เนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าโหดเอาเรื่องนะถ้าเราเล่นเป็นนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าฝึกนะส่วนตัวผมมองว่าความยากของ Ekko อยู่ในระดับประมาณปานกลางนะไม่ถึงกับยากจนเกินไปแค่รู้จังหวะในเรื่องของการใช้ skill นะเรื่อง stun วางให้ดีนะการย้อนเวลากลับไปอะไรประมาณนี้ก็เราก็เล่นตัวของ Ekko ได้แล้วนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะเล่นตัวของ Ekko เนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปสอนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนอยากเอาผลตอบรับมาดีเดี๋ยวผมจะมาทำให้แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย